สวัสดีครับ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราต้องเจอกับสัญญาณต่างๆ เยอะแยะเลยนะครับ ทั้งจากคน จากสัตว์ หรือแม้แต่จากความรู้สึกข้างในของเราเอง ซึ่งบ่อยครั้งเนี่ยการที่เราตีความสัญญาณพวกนี้ผิดไป มันก็อาจจะนำมาซึ่งความไม่สบายใจ ความขุ่นข้องหมองใจ หรือกลายเป็นความทุกข์ไปเลยก็ได้ โดยที่เราอาจจะไม่จำเป็นต้องทุกข์ขนาดนั้น วันนี้เราเลยอยากจะมาสำรวจเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งขึ้นอีกนิดหนึ่งครับ โดยหยิบยกแง่คิดที่ได้จากการฟังธรรมบรรยายของพระไพศาลวิสาโลในหัวข้อ ตีความสัญญาณผิดชีวิตเป็นทุกข์ มาลองคุยกันดู ว่า เอ๊ะ การเรียนรู้ที่จะอ่านสัญญาณเหล่านี้ให้มันแม่นยำขึ้นเนี่ย มันจะช่วยให้เราเข้าใจโลก เข้าใจตัวเองได้ดีขึ้นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เป็นหัวข้อที่แบบว่าใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ เพราะว่าการตีความสิ่งต่างๆรอบตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่เราก็ทำไปโดยไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่ คือมันผ่านมุมมองผ่านประสบการณ์ส่วนตัวของเราเอง การทำความเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยมันจึงน่าสนใจมากค่ะ เพราะมันเหมือนช่วยให้เราได้ฝึกมองทะลุเปลือกนอกหรือพฤติกรรมภายนอก เพื่อจะไปให้ถึงสภาวะหรือความต้องการจริงๆที่มันซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะในตัวคนอื่น ในสัตว์ หรือแม้แต่ในตัวเราเอง เพื่อที่เราจะได้ปรับมุมมองแล้วก็ลดความทุกข์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะคะ
ครับผมเริ่มต้นกันที่สัญญาณที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยดีเลย อย่างเสียงหมาเห่า เวลาเราเดินผ่านบ้านใครสักหลังหนึ่งแล้วมีหมาแล้วมันเห่าใส่เราเนี่ย ความคิดแรกที่มันปิ๊งขึ้นมาเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นโหหมาดุมันจะกัดหรือเปล่า มันไล่เรา หรือมันไม่ชอบขี้หน้าเราอะไรแบบนี้ ซึ่งพอคิดแบบนั้นปุ๊บมันก็ทำให้เรารู้สึกไม่ดีละอาจจะหงุดหงิด หรือบางทีก็กลัวขึ้นมาเลย แต่จากธรรมะบรรยายที่ได้ฟังมานะครับ พระท่านก็ชี้ให้เห็นอีกมุมหนึ่งที่ต่างออกไป ท่านบอกว่าบ่อยครั้งเลย การเห่าเนี่ยโดยเฉพาะเวลาที่มีคนแปลกหน้าเดินผ่านหรือมาที่บ้าน มันอาจจะไม่ใช่การแสดงความก้าวร้าวเสมอไปนะ แต่มันอาจจะเป็นการทำหน้าที่ของมัน คือเป็นการส่งสัญญาณอย่างหนึ่งเตือนเจ้าของบ้านที่อยู่ข้างใน ว่ามีอะไรผิดปกติ มีใครมานะ แถวแถวหน้าบ้าน
อือฮึใช่เลยค่ะ คือการที่เราด่วนสรุปไปเลยว่าหมาเห่าเพราะมันดุหรือมันไม่ชอบเราเนี่ย อันนี้นะเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะของการที่เราเอาความคิดความรู้สึกหรือเจตนาแบบมนุษย์เราเนี่ยไปตัดสินพฤติกรรมของสัตว์ เราอาจจะลืมไปว่าในโลกของหมาเนี่ยการเห่ามันเป็นเครื่องมือสื่อสารที่สำคัญมาก มันมีหลายหน้าที่เลยค่ะทั้งเตือนภัยเรียกพวกหรือบอกตำแหน่ง การเข้าใจหน้าที่ของการเห่าในบริบทของหมาจริงๆเนี่ยมันสำคัญนะคะ ก่อนที่เราจะไปตีความหมายเอาเอง
ครับ มีตัวอย่างเรื่องหนึ่งที่พระท่านเล่าไว้ อันนี้เห็นภาพชัดเจนมากครับ คือเรื่องหมาชื่อกะทิที่หมู่บ้านกุดงง ทุกเช้าเลย เวลาพระเดินบิณฑบาตมาใกล้จะถึงบ้านหลังหนึ่งเนี่ย เจ้ากะทิมันจะออกมาเห่าเสียงดังลั่นเลย พระท่านก็ เอ๊ะ สงสัย เพราะท่านก็เดินเส้นนี้ทุกวันกะทิมันน่าจะคุ้นแล้ว ไม่น่าจะมีท่าทีคุกคามอะไรขนาดนั้น คือถ้ามองเผินๆนะครับ ก็อาจจะคิดว่า เออกะทิมันคงไม่ชอบพระจริง ๆ นั่นแหละ แต่พอสังเกตดีๆครับ จะพบว่า อ๋อ จริง ๆ แล้วกะทิมันเห่าเพื่อส่งสัญญาณเข้าไปในบ้าน บอกเจ้าของบ้านให้รู้ว่า พระกำลังจะมาถึงแล้วนะ ซึ่งเจ้าของบ้านท่านนี้เนี่ยเขาชอบใส่บาตรเป็นประจำอยู่แล้ว พอได้ยินเสียงกะทิเห่าปุ๊บเขาก็จะรีบเตรียมของออกมา พอพระเดินมาถึงหน้าบ้านพอดี เจ้าของก็ออกมารอใส่บาตรได้ทันเวลา และพอเจ้าของออกมากะทิก็จะหยุดเห่าทันทีเลยครับ เหมือนกับว่า เออเสร็จหน้าที่ฉันแล้ว
อื้อหือเรื่องกะทินี่ชี้ให้เห็นหลักการสำคัญเลยนะคะว่าพฤติกรรมที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เจตนาที่แท้จริงเสมอไปแต่มันคือการแสดงออกตามบทบาทหน้าที่หรือตามสัญชาตญาณในบริบทนั้นๆก็ได้พอเราเข้าใจบริบทหรือเข้าใจหน้าที่ของกะทิในการแจ้งข่าวให้เจ้าของรู้แล้วเนี่ยมุมมองของเราต่อเสียงเห่ามันก็เปลี่ยนไปเลยนะคะจากที่อาจจะรำคาญก็กลายเป็นความเข้าใจหรืออาจจะเอ็นดูในความรับผิดชอบของมันด้วยซ้ำไปเนอะ
ครับแล้วความสามารถในการส่งสัญญาณของหมาเนี่ยมันก็น่าทึ่งกว่าแค่การเห่าเตือนเฉยๆนะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความฉลาดของมันในการปรับเปลี่ยนสัญญาณให้เข้ากับสถานการณ์ด้วย เป็นเรื่องของเด็กคนหนึ่งครับที่อยู่บ้านคนเดียวกับหมาตัวใหญ่พ่อแม่ไม่อยู่ เด็กก็เลยแอบเปิดทีวีดูการ์ตูนแทนที่จะทำการบ้าน สักพักหนึ่งหมามันก็ได้ยินเสียงรถมาจอดหน้าบ้าน มันก็ลุกขึ้นเห่าเลย อันนี้เป็นการเตือนตามปกติของมัน แต่พอมันรู้ว่าเป็นรถของพ่อเด็ก อาจจะดมกลิ่นหรือจำเสียงรถได้ มันเปลี่ยนวิธีส่งสัญญาณทันทีเลยครับ มันหยุดเห่า แล้วมันเดินไปที่โต๊ะทำการบ้านของเด็ก แล้วก็เอาเท้าหน้าไปวางแปะลงบนโต๊ะ เด็กเห็นท่าทางนั้นก็เก็ตทันทีเลยครับ เข้าใจความหมาย รีบปิดทีวี แล้วก็หยิบการบ้านมานั่งทำจังหวะพอดีกับที่พ่อเปิดประตูเข้ามา ก็เห็นลูกกำลังนั่งทำการบ้านขยันขันแข็ง ก็เลยรอดตัวไปไม่โดนดุครับ
โหสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งในกรณีนี้คือความสามารถในการเรียนรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของหมาตัวนี้นะคะ คือมันไม่ใช่แค่ส่งสัญญาณแบบเดิมๆซ้ำๆแต่มันดูเหมือนจะเชื่อมโยงเหตุการณ์ได้ด้วยว่าเออเคยเห็นเด็กคนนี้โดนดุเพราะไม่ทำการบ้านมาก่อนแน่ๆแล้วมันก็เลยเลือกใช้สัญญาณที่ต่างออกไปคือการวางเท้าบนโต๊ะเพื่อสื่อสารข้อความที่มันเจาะจงมากขึ้นกับเด็กในสถานการณ์นั้นๆ อันเนี้ยแสดงให้เห็นถึงความผูกพันความเข้าใจในกิจวัตรประจำวันแล้วก็ความสามารถในการสื่อสารที่มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องใช้ภาษาพูดแบบเราๆเลย
ครับผมพอพูดถึงการตีความสัญญาณในสัตว์แล้วเนี่ยมันก็อดไม่ได้จริงๆครับที่จะย้อนกลับมามองปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนเราด้วยกันเองว่าบ่อยครั้งแค่ไหนนะที่เราอาจจะตีความการกระทำหรือคำพูดหรือสีหน้าท่าทางของคนอื่นผิดไปแล้วมันก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันไปโดยไม่จำเป็นเลย มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของคุณยายท่านหนึ่งในบ้านพักคนชรา ที่ช่วงหลังๆ แกกลายเป็นคนหงุดหงิดง่ายมาก พูดจาไม่ดี ชอบต่อว่าคนอื่นอยู่เรื่อยๆ จนคนรอบข้าง พยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ก็ไม่อยากเข้าใกล้ คือมองจากภายนอกก็ดูเหมือนเป็นคนเจ้าอารมณ์ ไม่น่าคบหาเอาซะเลย
ค่ะแต่กรณีของคุณยายนี่สะท้อนประเด็นสำคัญเลยนะคะว่าพฤติกรรมภายนอกที่มันดูเป็นลบมากๆเนี่ยแท้จริงแล้วมันอาจจะเป็นแค่สัญญาณที่บ่งบอกถึงความทุกข์ที่มันอยู่ลึกๆข้างในก็ได้ มีจิตอาสาท่านหนึ่งค่ะที่ไปเยี่ยมคุณยายเป็นประจำแม้ว่าจะเจอท่าทีแบบนั้นอยู่เรื่อยๆแต่เขาก็ไม่ได้ด่วนตัดสินไปก่อนกลับพยายามทำความเข้าใจสังเกตแล้วก็ค่อยๆพูดคุยจนกระทั่งทราบความจริงว่าที่คุณยายเป็นแบบนี้เพราะแกกำลังทุกข์ใจอย่างหนักเลย คือแกขาดการติดต่อกับลูกชายที่พิการไปไม่รู้ข่าวคราวเลยว่าเป็นตายร้ายดียังไงกังวลมากเพราะฉะนั้นความหงุดหงิดของคุณยายเนี่ยมันจึงไม่ใช่ความเกลียดชังต่อคนรอบข้างโดยตรงแต่มันเป็นอาการที่แสดงออกมาจากความกังวลความกลัวที่มันอัดอั้นอยู่ข้างในนี่คือความแตกต่างเลยนะคะระหว่างการมองแค่ผิวเผินแล้วก็ตัดสินไปเลยกับการพยายามมองให้ลึกลงไปเพื่อเข้าใจสาเหตุที่แท้จริง
ครับ แล้วผลลัพธ์ที่ตามมามันต่างกันลิบลับเลยนะครับ พอจิตอาสาท่านนั้นทราบเรื่อง เขาก็ไปช่วยสืบหาจนติดต่อลูกชายของคุณยายได้ ก็พบว่าลูกชายยังอยู่ดีครับ เพียงแต่ช่วงนั้นเขาป่วย เลยติดต่อแม่ไม่ได้ พอนำข่าวนี้ไปบอกคุณยาย แล้วก็ช่วยให้แม่ลูกเขาได้คุยโทรศัพท์กัน ปรากฏว่าพฤติกรรมของคุณยายเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยครับ กลายเป็นคนยิ้มแย้ม อารมณ์ดีขึ้นทันตาเห็นเลย การที่เราไม่ด่วนสรุป แต่พยายามทำความเข้าใจสารที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังสัญญาณที่ดูไม่ดีเนี่ย มันกลับช่วยคลี่คลายความทุกข์ที่ต้นตอได้จริง
อือหือ ถ้าเราลองมองคนอื่นๆรอบตัวเราด้วยสายตาแบบเดียวกันนี้แหละคะพฤติกรรมด้านลบที่เราอาจจะเจอในชีวิตประจำวันอย่างเช่นเพื่อนร่วมงานที่วันนี้ดูหน้าหงิกมาเลยหรือคนรู้จักที่เจอหน้าแล้วไม่ยอมทักตอบเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่พอใจเราเสมอไปก็ได้นะคะมันอาจจะเป็นสัญญาณว่าเขากำลังเผชิญกับความเครียดปัญหาส่วนตัวหรือความกังวลอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้เลยก็ได้ เช่นอาจจะมีปัญหาที่บ้านลูกป่วยพ่อแม่ไม่สบายหรือกังวลเรื่องงานอยู่ การที่เราด่วนสรุปไปก่อนเลยว่าเขาต้องไม่พอใจเราแน่ๆหรือเขาโกรธอะไรเราวะเนี่ยมันมักจะส่งผลเสียต่อตัวเราเองก่อนเลยนะคะคือทำให้เราเป็นทุกข์แล้วอาจจะนำไปสู่การตอบสนองที่ไม่เหมาะสมกลายเป็นว่าไปทำลายความสัมพันธ์ไปโดยใช่เหตุทั้งๆที่ต้นตอจริงๆอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยสักนิดก็ได้ค่ะ
ครับครับ แล้วอย่างนี้เราควรจะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ยังไงดีล่ะครับ ในเมื่อเราก็อดไม่ได้ที่จะตีความอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ค่ะ คือแทนที่เราจะปล่อยให้การตีความของเราเนี่ยมันนำไปสู่การตัดสินทันทีเลย เราอาจจะลองฝึกที่จะมีความสงสัยใคร่รู้ หรือ curiosity นำหน้าก่อน แล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจหรือ compassion ตามมา ลองตั้งคำถามในใจก่อนก็ได้ค่ะว่า เอ๊ะ ท่าทีแบบนี้เขากำลังบอกอะไรเกี่ยวกับสภาวะข้างในของเขาหรือเปล่านะ หรือเขากำลังเจออะไรอยู่หรือเปล่า การที่เราหยุดคิดสักนิดนึงแล้วตั้งคำถามแบบนี้ อาจจะช่วยให้เราตอบสนองด้วยความเข้าใจมากขึ้น แทนที่จะตอบสนองด้วยอารมณ์ขุ่นมัวของเราเองออกไปนะคะ
อืมน่าสนใจมากครับ นอกจากสัญญาณจากภายนอกที่เราต้องตีความแล้วเนี่ย บางทีตัวเราเองนี่แหละครับ ก็เป็นผู้ส่งสัญญาณโดยไม่รู้ตัวเหมือนกัน เคยไหมครับที่บางทีเราก็เผลอหงุดหงิด หรือแบบปรี๊ดแตกใส่คนใกล้ตัวด้วยเรื่องเล็กนิดเดียวเอง พอทำไปแล้วก็มานั่งเสียใจหรือตกใจกับปฏิกิริยาของตัวเองว่า เฮ้ยทำไมเราเป็นไปได้ขนาดนั้น อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะเหนื่อยมาจากงานมาทั้งวัน พอลูกทำอะไรไม่ถูกใจนิดหน่อย หรือพูดอะไรขัดหูเล็กน้อย ก็อาจจะเผลอตะคอกหรือต่อว่าลูกเสียงดังไปเลย ทั้งที่ปกติอาจจะไม่ใช่คนอารมณ์ร้ายอะไรขนาดนั้น
ใช่ค่ะ ปฏิกิริยาที่มันดูเหมือนจะรุนแรงเกินกว่าเหตุการณ์ตรงหน้าพวกนี้นะคะ จริงๆ แล้วมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของสถานการณ์นั้นๆ เพียงอย่างเดียว แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณที่ส่งมาจากร่างกายและจิตใจของเราเองค่ะ มันกำลังบอกเราว่า เฮ้ย เราอาจจะแบกรับความเครียดสะสมมานานเกินไปแล้วนะ หรือเรากำลังเหนื่อยล้ามากๆ พักผ่อนไม่พอ หรืออาจจะกำลังอยู่ในภาวะที่ใกล้จะหมดไฟหรือเบิร์นเอาท์ก็ได้ มันเหมือนลูกโป่งอะค่ะที่เราอัดลมเข้าไปเรื่อยๆจนมันตึงเปรี้ยเลยแค่มีอะไรมาสะกิดนิดเดียวมันก็พร้อมจะระเบิดแตกเพาะโละออกมาได้ทันทีความเครียดหรือความเหนื่อยล้าที่มันสะสมในตัวเราก็คล้ายๆกันค่ะพอมีตัวกระตุ้นแม้เพียงเล็กน้อยมันก็อาจจะระเบิดออกมาเป็นอารมณ์รุนแรงที่เราเองก็ควบคุมได้ยากเหมือนกัน
อ๋อ ปฏิกิริยาของเราในแต่ละขณะนี้ มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับสภาวะภายในของเราเอง ประเด็นนี้น่าสนใจมากๆครับ ถ้าเราตีความสัญญาณนี้ผิดไป เช่นมัวแต่โทษตัวเองว่าเป็นพ่อแม่ที่แย่จัง หรือโทษแต่ปัจจัยภายนอกว่าลูกไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ยังฝืนใช้ชีวิตแบบเดิมๆทำงานหนักเหมือนเดิมไม่ดูแลตัวเอง ปัญหามันก็จะยิ่งสะสมมากขึ้นไปอีกนะครับ แนวทางที่ได้จากธรรมบรรยายก็คือ ให้เราตระหนักรู้ครับว่าปฏิกิริยาเหล่านี้แหละ คือสัญญาณเตือนภัย ให้เราต้องหันกลับมาดูแลตัวเองแล้วนะ ต้องให้เวลากับการพักบ้างทั้งร่างกายและจิตใจ อาจจะต้องหาวิธีผ่อนคลายความเครียด จัดการอารมณ์ หรือหาเวลาสงบๆให้กับตัวเองบ้าง ก่อนที่สภาวะภายในของเรามันจะย่ำแย่ไปกว่านี้
ใช่เลยค่ะ การฟังเสียงข้างในตัวเองแล้วก็ทำความเข้าใจสัญญาณเหล่านี้เนี่ย มันเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับการมีสติรู้ตัวหรือ self awareness นะคะ ซึ่งมันสำคัญมากๆเลยต่อการจัดการอารมณ์แล้วก็รักษาสมดุลในชีวิต การที่เราเพิกเฉยต่อสัญญาณเตือนจากร่างกายและจิตใจ ไม่เพียงแต่จะทำให้เราเป็นทุกข์เองนะคะ แต่มันยังอาจจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับคนรอบข้างโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจด้วย เรามีทางเลือกเสมอนะคะ ว่าจะรับรู้สัญญาณเหล่านี้ แล้วก็จัดการที่ต้นเหตุของมัน เช่น พักผ่อนหาวิธีผ่อนคลาย เยียวยาตัวเอง หรือว่าจะตีความผิด แล้วก็ปล่อยให้ปัญหามันหมักหมมหมักหมมจนกลายเป็นเรื่องใหญ่โตเกินแก้ การทำความเข้าใจข้อมูลที่ร่างกายและจิตใจมันส่งมาให้เราเนี่ย จึงเป็นการดูแลตัวเองที่สำคัญไม่แพ้การดูแลสุขภาพกายเลยค่ะ
ครับผม โดยสรุปแล้วการสำรวจเรื่องการตีความสัญญาณในวันนี้เนี่ยก็ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับว่าสัญญาณต่างๆเนี่ยมันมีอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาจริงๆ ทั้งจากสัตว์จากผู้คนรอบข้าง แล้วก็จากภายในตัวเราเองนี่แหละ การตีความผิดพลาดไปเพียงเล็กน้อยเนี่ยมันสามารถนำไปสู่ความเข้าใจผิด ความขัดแย้งแล้วก็ความทุกข์ได้มากมายเลย ในทางกลับกันครับ การที่เราฝึกฝนที่จะตีความสัญญาณอย่างรอบคอบมากขึ้น ด้วยความเข้าใจในบริบท ด้วยความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็การตระหนักรู้ในสภาวะของตัวเองเนี่ย มันก็จะนำไปสู่ความเข้าใจซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น แล้วก็การเป็นอยู่ที่มีความสุขมากขึ้น ตัวอย่างง่ายๆ อย่างเรื่องเสียงหมาเห่าเมื่อกี้เนี่ยก็ช่วยให้เราเข้าใจหลักการนี้ในปฏิสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของมนุษย์ได้ดีขึ้นจริง ๆ ครับ
อือหือค่ะแล้วถ้าเราลองขยายมุมมองให้กว้างขึ้นไปอีกนะคะก็น่าคิดตามเหมือนกันว่าความขัดแย้งต่างๆในโลกเนี้ยตั้งแต่ระดับเล็กๆอย่างในครอบครัวที่ทำงานไปจนถึงระดับสังคมหรือระหว่างประเทศเนี่ยส่วนหนึ่งมันอาจจะมีรากฐานมาจากการตีความสัญญาณที่อีกฝ่ายส่งออกมาผิดพลาดไปตั้งแต่ต้นหรือเปล่า การที่เราเข้าใจผิดถึงความต้องการความกลัวหรือเจตนาที่แท้จริงของอีกฝ่ายเนี่ย มันอาจจะนำไปสู่การตอบสนองที่ไม่สร้างสรรค์ แล้วก็บานปลายกลายเป็นความขัดแย้งที่แก้ไขได้ยากมากๆเลยก็ได้นะคะ
ครับ เป็นมุมมองที่ชวนให้กลับไปคิดต่อจริง ๆ ครับ และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้กับผู้ฟังทุกท่านนะครับ ลองนำคำถามนี้ไปขบคิดกันต่อดูนะครับว่า นอกเหนือจากการที่เราพยายามสังเกตและตีความสัญญาณต่างๆ ให้แม่นยำขึ้นแล้วเนี่ย ถ้าเราลองเพิ่มการตรวจสอบความเข้าใจของเรากับอีกฝ่ายให้มากขึ้นล่ะ เช่น การลองถามไถ่ถึงความรู้สึก หรือเจตนาของเขาก่อนที่เราจะด่วนสรุปหรือตอบสนองต่อพฤติกรรมนั้นออกไป มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน แล้วก็คุณภาพความสัมพันธ์ของเรากับผู้คนรอบข้างไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อย่างไรบ้างสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ